สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดู วันนี้ครูจอยก็สอนนักเรียนใน VIP Class นะคะ ทำขนมปังนุ่ม วันนี้เรานวดแป้งขนมปังด้วยเครื่องนวดหมี 5 ลิตรค่ะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็จะเจอปัญหานวดแล้วก็แป้งไม่เนียนนะคะ นวดเท่าไหร่ก็ไม่ดี เพราะฉะนั้น มันอยู่ที่เทคนิคแล้วก็อยู่ที่สูตรด้วยนะ แต่หลักๆเลยคือจะบอกว่าเครื่องนวดหมีเนี่ยก็สามารถทำขนมปังได้นะคะ แล้วก็สามารถใช้เรียนได้ แล้วอย่างหนึ่งเนี่ย เครื่องนวดหมีเนี่ยราคาก็ไม่แพงนะคะ ราคาไม่ถึง 2,000 บาทนะคะ ถ้าใครอยากจะเรียน หรือว่ามีเครื่องนวดหมีแล้วเนี่ย ตัวนี้สามารถทำขนมปังได้นะ ไม่จำเป็นต้องซื้อเครื่องแพงๆสำหรับมือใหม่หรือว่าคนที่เริ่มต้นนะคะ ทุกคนที่เรียนในคลาส VIP จะสามารถนวดแป้งได้สวยได้เนียน ขึงได้ฟิล์มสวย แล้วก็ได้ขนมปังนุ่มค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเพื่อนของเราจะนวดแป้งได้เนียนแล้วก็สวยไหมนะคะ เดี๋ยวลองปิดเครื่องจ้าแล้วก็ลองขึงแป้งดูนะ เอา มือลงมาต่ำๆหน่อยค่ะ ลงอีก ลงอีก เพราะว่าสูงเกินมองไม่เห็น ค่อยๆคลี่แป้งออกค่ะ ค่อยๆคลี่ใช้มือตะล่อมตะล่อมนะคะ เดี๋ยวต้องเข้าคลาสอีกนะ เข้าคลาสบ่อยๆนะคะ ดูที่ครูนวดแป้งแล้วก็ ดูที่ครูสอน ขึงฟิล์มนะ อันนี้มือยังแข็งๆอยู่เลย
ค่ะ <laughs>
<laughs> ถ้าขึงเป็นจะสวยกว่านี้ จะบางกว่านี้มากเลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่ง อีกสัก2นาที แป๊บเดียว เครื่องนวดหมี่ก็สามารถทำขนมปังนุ่มได้นะคะ เพียงแต่ว่าต้องรู้เทคนิคและวิธีการใช้นะคะ บางคน
ที่มันติดอยู่ใต้โถเพราะอะไรคะครู
ต้องขูดค่ะ ต้องขูดขึ้นมานะคะ ขูดขึ้นมาเพราะว่า
ค่ะ
เครื่องเขากำลังน้อย เขาเหวี่ยงออกมาได้ไม่หมดต้องช่วยเขานะคะ
ค่ะ
แต่แป้งเนี่ยใกล้ได้แล้วนะคะ เมื่อกี้ก็คือได้แล้วแหละ แต่ครูอยากให้ได้ฟิล์มที่แข็งแรงขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ
ค่ะ
แต่ตอนที่ทำเองนะคะ
ค่ะ
ถ้ายังไม่มั่นใจ ก็ให้ครูช่วยดูได้ตลอดนะ อย่าไปลุยเดี่ยวนะคะ
ค่ะ
ถ้ายังไม่แข็งแรงพอ อย่าเพิ่งลุยเองนะคะ
<laughs>
มาหาครูทุกวันได้เลยนะคะ
ค่ะ
ครูยินดีช่วยดูให้ตลอด ถึงจะเรียนจบแล้วก็ตาม ทำเก่งทำเป็นแล้ว แต่ว่าบางครั้งเราอาจจะลืมอะไรอย่างเงี้ย ก็มาหาครูได้เลยนะคะ
ค่ะ
ทุกวันหลังจากบ่าย
ค่ะ
3 โมงเนี่ย ครูอยู่ในคลาสแล้ว ก็ทักมาหาครูได้เลยนะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ ครูมีเวลาให้เสมอ
ค่ะครู
ถึงครูจะติดสอนวิดีโอคอลกับเพื่อนท่านอื่น แต่ก็ครูก็สามารถตอบแชทได้ แล้วก็โทรวิดีโอคอลหาระยะเวลาสั้นๆ ช่วยดูแป้งได้ทันทีค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าคิดเองว่า อุ๊ย ครูเขาติดสอน ครูเขายุ่งอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องคิดเองนะคะ ครูมีเวลาให้นักเรียนครูทุกคนนะ
ค่ะ
ครูจะดูแล้วก็สอนให้เรื่อยๆ จนกว่าจะเก่งทำขายได้ แล้วก็ ตั้งแต่บ่าย 3จนถึงเที่ยงคืนเลยนะคะ ครูตอบข้อความได้ทันที
คุณไม่นอนเหรอคะถึงเที่ยงคืนเนี่ย อ๋อของเราเที่ยงคืนของครูเพิ่งจะ6 โมงเย็นนี่ค่ะ
จ้า คือครูจะ มีเวลา เออไม่ต้องเกรงใจนะคะ ส่งมาเลย
ค่ะ
ครูชอบดูผลงานที่นักเรียนกำลังทำเริ่มทำ กำลังนวดแป้งกำลังใส่ส่วนผสมดีกว่าตอนที่ถ้านวดแล้วเฮ้ยมันจะพังแล้วแล้วก็มาหาครูอันนี้ไม่เอาไม่ปลื้มนะคะไม่ปลื้มคือนักเรียนอาจจะจำผิดขั้นตอนทำอะไรไปผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ อ่ะให้ครูช่วยอย่าเอาแบบนั้นเพราะมันแก้ยากนะคะถ้าจะมาให้ช่วยคือเริ่มมาตั้งแต่แรกเลยขอเจอกันตั้งแต่เริ่มต้นดีกว่านะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครูจะได้ช่วยประคองให้แป้งเราสวยแล้วก็ได้โดที่ดี
ค่ะ
อุปกรณ์ครูมีเพียบในการตอบข้อความในการเปิดวิดีโอไม่ต้องกังวลนะคะ เยอะมาก
ค่ะ
ครูเนี่ยแทบจะไม่ได้นอนเลยนะ จริงๆครูจะนอนประมาณตีหนึ่งตีสองที่นอร์เวย์ก็จะประมาณ ตีสี่ตีห้าที่เมืองไทยนักเรียนบางคนส่งข้อความมาตอนตีสามตีสี่ที่เมืองไทยตกใจเวลาครูตอบข้อความเอ้าครูไม่นอนเหรอ <laughs> ครูนอนค่ะครูนอนแต่ว่าพอครู จัดการตอบข้อความอะไรสอนนักเรียนเสร็จเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยครูก็นอนนะคะบางทีก็สอนลากยาวไปจนถึงเที่ยงคืนทางนอร์เวย์เลยนะคะเพราะว่าจะติดสอนของนักเรียนทางฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกาอย่างเงี้ยก็จะอยู่นานหน่อย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะส่งข้อความมาแล้วครูจะตอบเลยหรือเปล่า ครูตอบเลยทันทีถ้ายังไม่หลับ
หนูเห็น หนูเห็นหนูเห็น เห็นครูมีเพื่อนมีนักเรียนตั้งแต่ลาวเวียดนาม
ค่ะมีหมด
มีหมดเหรอคะ
ค่ะมีทุก อ่า ทุกโซนของโลกนี้เลยก็ว่าได้นะคะตั้งแต่โซนทางอาหรับนะคะทางโซนทาง
ค่ะ
อ่า คูเวตอะไรอย่างเงี้ยมีทางนู้นก็มีนะคะมีโซนทางยุโรปมีโซนทางอเมริกามีโซนทางเอเชียนะคะมีหมดเลย นี่แหละครูถึงไม่ค่อยได้นอนเท่าไหร่ <laughs> เพราะว่าโซนเวลาเราแตกต่างกันเวลาสอนก็จะอยู่แบบดึกค่อนข้างดึกทางประเทศของครูอะค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นฝั่งยุโรปกับทางอเมริกาก็ครูก็จะได้นอนประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งไปแล้วนู่นนะคะ
ค่ะ
ถ้ายังสอนไม่เสร็จก็ยังนอนไม่ได้
ค่ได้ยังคะอย่างนี้ อันนี้ได้ยังคะ
อ่ะเดี๋ยวลองขึงฟิล์มค่ะ ลองขึงดูคิดว่าน่าจะพอแล้วแหละจะไม่ต้องนวดนานมือใหม่ๆไม่จำเป็นต้องเล่นให้ได้แป้งจนแบบฟิล์มเหมือนกับเยอะบางอะไรขนาดนั้นเอาแค่เนียนเน้นเนียนนะคะแล้วก็เนี่ยเอาแค่นี้พอนะคะโอ้ยนี่ขนาดเพิ่งเรียนวันแรกนะเนี่ยได้ฟิล์มแบบ มหาฟิล์มนะคะโอ้ปลื้มใจเก่ง เคยนวดได้ขนาดนี้ไหมตอนเรียนตอนทำเอง
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลยเหรอ
แต่หนูนวดไวหนูเลยไม่เคยได้แบบนี้ค่ะ
เห็นไหมพอเรียนปุ๊บมันเหมือนขึ้นบันไดทางด่วนฟู่ขึ้นแล้วก็แบบได้แป้งสวยเลย
หนูจะ
แล้วก็ไม่อุ่นด้วย
ค่ะ เพราะหนูจะนวดวันหนูจะไม่นวดนานไงฮะ
อืมเราจะต้องนวดจนแป้งของเราเนี่ยได้ที่ดีบางคนแบบ บางคนก็นวดนานมากเลยบางคนก็นวดสั้นแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องดูจังหวะนะคะดูเนื้อแป้งอย่าไปดูเวลานะคะ
ค่ะ
เรื่องเวลาเนี่ย
ค่ะ
คือมันถ้าเรานวดแป้งได้ดีเนี่ยยังไงมันก็จะอยู่ในเวลาที่ไม่นานจนเกินไป แต่ถ้านวดน้อยไปบางที10กว่านาทีอย่างเงี้ยถ้าเครื่องหมีเนี่ย มันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราต้องดูแป้งให้เป็นตรงนี้สำคัญนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเรามารวบแป้งตึงนะคะรวบตึงรวบกลมเพื่อเช็คผิวหนังความยืดหยุ่นของผิวแป้งอีกทีนึง
อ๋ออย่ามาติดมือสิคะน้อง
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวเรารวบรวบรวบก็ไม่ติดละนะคะรวบตึงรวบตึง การรวบแป้งตึงเนี่ยมันเป็นเสมือน กับว่าเราขึ้นรูปเป็นทรงกลมแล้วเราจะเห็นว่าผิวขนมเราเนี่ยตึงไหมหมายถึงว่าผิวแป้งโดเราตึงไหม
แต่ แต่เนียนสวยมากเลยนะหนูไม่เคยนวดได้แบบนี้ค่ะ
<laughs> ก็ครูเสกคาถาไปแล้วอ้าวปุ๊บปึ้ง นักเรียนครูต้องเก่งเรียนแล้วต้องเก่ง
<laughs> อืม
หลังจากเรียนแล้วปุ๊บนักเรียนของครูจะทำแป้งโดได้เนียนฟิล์มสวยทุกคนนะคะ แต่ถ้ามือใหม่ๆอย่าเพิ่งลุยเดี่ยวอย่างที่ครูบอกถ้าลุยเดี่ยวปุ๊บไปไม่ถูกไปไม่เป็นอย่างเงี้ยอาจจะมีพังได้เพราะฉะนั้นเกาะติดครูไว้เลยตื่นเช้ามาปุ๊บรอเวลาบ่ายสามเป้งเอาส่งข้อความมาครูอยู่คลาสละครูเข้าคลาสละ ให้ครูช่วยได้สบายมากนะคะหูแป้งเนียนเหมือนผิวไข่ไก่เลยอะ
เนี่ยค่ะ
สวยมาก ฟิล์มก็สวยแป้งก็
แต่มีฟองอากาศนิดนึง
สวย อ่ะเดี๋ยวเราบี้ออกได้ตอนเราขึ้นรูป
แต่มีฟองอากาศนิดนึง ค่ะ
มันจะเริ่มมีบ้างเล็กน้อย เพราะว่ายีสต์มันก็ทำงานเริ่มปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะคะ เพื่อที่จะทำให้แป้งมันพองตัวขึ้น เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยสำคัญมาก ถ้าทำแป้งช้า หมายถึงว่าขึ้นรูปช้าเนี่ยมันจะยิ่งฟู เพราะฉะนั้นรีบตัดเลย แบ่งแป้งเลยจ้า วันนี้จะใส่ไส้อะไรนะ
หนูใส่ไส้กรอกครึ่งนึงค่ะ
โอเคค่ะ แล้วอีกครึ่งหนึ่งทำแพรเนาะ
ค่ะ
ถ้างั้นขอดูถาดหน่อยค่ะ ขอดูถาดหน่อย
หนูทานเล็กๆค่ะ
โอ้ ถาดเล็ก2อัน โอเค เดี๋ยวใช้2ถาดทำแพรแล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวเราไปทำขนมปังไส้กรอก
อันนี้ค่ะ